สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รับทรัพย์เทน้ำเทท่า หก ราศีนี้ พฤษภาคมมีลุ้นใหญ่ คลิปนี้นะคะจะเป็นการเปิดดวงคน หก ราศีค่ะ ที่มีเกณฑ์ว่าท่านมีสิทธิ์รวย เพราะว่าดวงโชคลาภถามหาท่านแล้วนะคะ เรียกได้ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้เตรียมเปิดกระเป๋าอ้ารับทรัพย์กันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่ากดปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากบางคนไม่เห็น นั่นก็คือมันจะอยู่ตรงเอ่อจุดสามจุดที่อยู่ทางด้านขวาใต้คลิปวิดีโอค่ะ ให้กดปุ่มจุดสามจุดเข้าไป ท่านก็จะเจอปุ่มขอบคุณอยู่ตรงนั้น หากท่านไหนต้องการสนับสนุนให้กำลังใจช่อง ก็สามารถร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ เอาละค่ะ สำหรับดวงโชคลาภประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าคนหกราศีที่จะกล่าวถึงในคลิปนี้ ดวงโชคลาภของท่านปังมากๆค่ะ มีโอกาสที่จะถูกหวยรวยโชค มีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่ รวยรับเดือนพฤษภาคมกันไปได้เลยนะคะ เรียกได้ว่าโชคใหญ่รอหล่นทับท่านอยู่ค่ะ เอาละค่ะ ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกก็คือ ท่านที่เกิดใน ราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ถัดมาราศีที่สองก็คือ ท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ ราศีที่สามคือ ท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ และส่งท้ายกันที่อีกหนึ่งราศีคือ ท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ โดยคนทั้งหกราศีนี้ค่ะ มีเกณฑ์ว่าโชคลาภใหญ่จะวิ่งเข้าหานะคะ บอกได้เลยว่ามีสิทธิ์ลุ้นได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่กันเลยทีเดียว ลาภลอยมารออยู่แล้วค่ะ อยู่ที่ว่าคนทั้งหกราศีจะสามารถคว้าเอาไว้ได้หรือเปล่านะคะ โอกาสรวยมันมีตลอดค่ะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของพวกท่านนะคะ ดวงโชคลาภมาแน่ๆ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ก็อย่าทุ่มจนสุดตัวค่ะ พอ หอมปากหอมคอเพื่อเป็นกำลังใจดีๆว่าถ้าเราถูกหวยก็ดวงดีแล้วก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญทำทานบ้างเพื่อเป็นการต่อบุญเสริมเข้าไปนะคะขอย้ำนะคะว่าเล่นแต่พอดีพอดีแล้วมันจะเกิดโชคลาภบังเกิดหามาแก่ดวงของท่านค่ะ เอาละค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนหกราศีที่มีเกณฑ์รับทรัพย์เทน้ำเทท่าในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้นมาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ